อู้ไม่ย้ายแน่ๆเพราะทองคำตอนนี้อยู่ดีๆนี่นะครับทำไปทำมามันหล่นหลุด สามพันสามร้อย ดอลลาร์ยืนได้แค่วันเดียวเท่านั้นเองทองคำไม่แข็งแรงซะแล้วล่ะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Honda อี เอ็น วัน ยนตรกรรมพรีเมียม เอส ยู วี พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขุมพลังขับเคลื่อนแห่งอนาคตที่ลงตัวกับทุกการใช้ชีวิตยุคใหม่
อู้ไม่ย้ายแน่ๆเพราะทองคำตอนนี้อยู่ดีๆนี่นะครับทำไปทำมามันหล่นหลุด สามพันสามร้อย ดอลลาร์ยืนได้แค่วันเดียวเท่านั้นเองทองคำไม่แข็งแรงซะแล้วล่ะครับท่านผู้ชมครับราคาทองคำนะครับในตลาดโลกปรากฏว่าซื้อมาขายไปสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ทำให้หลายคนเนี่ยก็ต้องคิดถึงนะครับว่าเอ๊ะทำไมอ่ะยืนได้แค่วันเดียวไม่ไปต่อนะครับคือต้องพูดตรงๆนะฮะคือมันขึ้นมาสามวันติดเนี่ยมันสูงนะครับ <laughs> อันนี้ถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านเลยนะครับแต่อาจจะมีปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ราคาทองคำในตลาดโลกนั้นอ่อนตัวลงไปนะครับเราดูก่อนนะฮะสำหรับ gold spot ส่งมอบทันทีเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นหล่นนิ่มๆฮะสิบเจ็ดเหรียญห้าสิบหกเซนต์เดี๋ยวนี้วันหนึ่งเนี่ยนะหล่นกันประมาณอย่างนี้ฮะสิบเหรียญสิบห้าเหรียญยี่สิบเหรียญเนี่ยถือว่าเป็นมาตรฐานนะฮะแต่ถ้าหล่นน้อยกว่าสิบเหรียญนี่ถือว่าตลาดเงียบจริงๆนะครับแล้วเมื่อคืนตกสิบเจ็ดเหรียญห้าสิบหกเซนต์ครับปิด สามพันสองร้อยเก้าสิบห้าเหรียญยี่สิบเอ็ดเซนต์หายไป ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะเห็นไหมฮะ หายไปแค่ห้าดอลลาร์ก็หลุด สามพันสามร้อย แล้วนะครับแล้วเมื่อคืนก็เลยกลายเป็นว่าราคาทองคำ gold spot นั้นส่งมอบทันทีเนี่ยนะฮะหยุดราคาขึ้นสามวันติดต่อกันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เหรียญห้าสิบสองเซนต์คือสามวันนี้ขึ้นมา สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน Gold Future ก็เหมือนกันฮะเมื่อคืนก็ทิ้งนิ่มๆฮะสิบแปดเหรียญหกสิบเซนต์นะฮะแล้วก็ปิดไปที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบสี่เหรียญเก้าสิบเซนต์หรือหายไปประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นก็หมายความว่าสามวันของ Gold Future ที่ขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยสิบหกเหรียญสามสิบเซนต์หรือ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะก็หยุดเลยนะฮะแน่นอนครับถ้าถามที่ผมเคยวิเคราะห์และเคยเล่าให้ฟังเนี่ยอย่าลืมนะครับจังหวะของการที่จะเล่นทองคำในยุคสมัยนี้ต่างจากในยุคสมัยก่อนกันเยอะเพราะเหตุการณ์หนึ่งผันแปรเร็วสองปั่นป่วนเร็วสามเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปัจจุบันทันด่วนชนิดที่แบบว่าวันต่อวันมากกว่าในอดีตและสี่สิ่งที่เกิดขึ้นชัดเจนนะครับถ้าท่านผู้ชมซื้อทองคำมาสามวันอ่ะเนี่ยเอาแค่เฉพาะเฉพาะซื้อสามวันติดก่อนจะถึงเมื่อคืนเนี่ยนะฮะ gold spot ขึ้นเท่าไหร่ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ดอลลาร์ Gold Future ขึ้นเท่าไหร่หนึ่งร้อยสิบหกเหรียญขึ้นมาเท่าไหร่ สี่เปอร์เซ็นต์ ติดติดไม่ทำไม่ได้เลยครับก็ต้องทำมาสิฮะทีนี้พอทำกำไรเสร็จก็กลายเป็นว่าอีกปัจจัยหนึ่งที่เข้ามาเสริมก็คือค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเมื่อคืนอยู่ดีๆก็พลิกพลิกแข็งค่าขึ้นเฉยเลยนะครับและขึ้นมาถึง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นก็หมายความว่าจากที่เคยอ่อนๆมาประมาณสองสัปดาห์เมื่อคืนแข็งขึ้นมาอีกละเป็นทางเทคนิคหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูกันนะครับทีนี้ในแง่ในแง่ของการที่ว่าราคาทองคำจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้หรือว่าจะหลุดต่อเนี่ยก็มีสิ่งที่น่าสนใจตรงที่ว่างวดนี้พยายามจะยืนเหนือ สามพันสามร้อย ดอลลาร์แต่ว่าเพียงแค่วันเดียวแล้วก็หล่นลงลงลงเลยนะฮะทีนี้มันจะเหลือในช่วงของสัปดาห์ต่อไปก็คือสัปดาห์สุดท้ายถ้าหากว่ามองจากปัจจัยทั้งหมดก็คงรอตัวเลขสำคัญในสัปดาห์หน้าที่เขาจะประกาศกันก็คือตัวเลขเรื่องการจ้างงานนี้เป็นต้นนะฮะเป็นการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเพราะว่ามันเป็นตัววัดเต็มๆเลยนะฮะว่าตกลงแล้วเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยแกร่ง เรียกว่าปรับตัวนะครับหรือว่ามีความยืดหยุ่นได้มากน้อยแค่ไหนกับสถานการณ์ที่ตอนนี้เนี่ยนะฮะก็งวดเข้ามาทุกขณะสำหรับเรื่องสงครามภาษีนะฮะเรื่องของสัญญาณต่างๆเดี๋ยวนี้ หลายยี่ห้อแบรนด์ใหญ่ในอเมริกาตอนนี้พาเหรดขึ้นราคากันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นซื้อรีบซื้อนะฮะเดี๋ยวจะมีข่าวเรื่องนี้เล่าให้ฟังกันนะครับดังนั้นพอดูจากทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เชื่อว่านับจากนี้เป็นต้นไปถ้าจะมีการตั้งราคาและสามารถไล่ราคาให้ยืนเหนือ สามพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐโดยเฉพาะจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวคืนนี้ต้องวัดดวงกันอีกทีนะฮะว่ากลับมายืนเหนือ สามพันสามร้อย ได้ไหมเพราะเมื่อคืนก็ตกหล่นไปเพียงแค่มันห่างกันห้าดอลลาร์เท่านั้นก็ถือว่าอย่าเพิ่งเสียอกเสียใจอะไรไปนะฮะต้องดูคืนนี้ครับถ้าคืนนี้ปรากฏว่ายังคงทิ้งราคากันต่อก็นั่นก็หมายความว่าการกลับขึ้นสู่ สามพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐต้องว่ากันสัปดาห์หน้านะครับและสัปดาห์หน้าก็จะเป็นการแกว่งตัวเกี่ยวกับเรื่องของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอย่างมากพอสมควรนะครับดังนั้นใครที่ซื้อไปทองคำตอนนี้ก็ต้องรอดูนะครับน่าจะลงดอยกันหมดแล้วนะหรือว่ายังมีดอยใหม่หรือเป็นดอยค้างหรือว่าโยกเล่นบิตคอยน์ <laughs> บิตคอยน์ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าเล่าเหมือนกันนะครับดังนั้นด้วยสัญญาณอย่างนี้ถ้าจะจบส่งท้ายในวันนี้เนี่ยนะครับ ก็น่าจะเป็นช่วงของราคาทองคำไม่ได้ไม่ได้หล่นอะไรไปมากนะครับแต่สิ่งที่ต้องมองต่อไปก็คือว่าถ้ายืนเหนือระดับ สามพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นั้นต่อเนื่องได้ประมาณ สองถึงสาม วันติดต่อกันแล้วอย่างที่บอกไปนะครับว่า pattern หรือรูปแบบในการทำกำไรของทองคำตอนนี้สองวันลงสามวันลงถ้าจะไล่กันแบบชนิด สี่ ห้า หก วันอันนี้น่าจะจบหมดรอบ pattern ในการซื้อแบบยาวๆ ห้าหก วันทำการติดต่อกันซึ่งมันเคยเกิดขึ้นตอนไหนรู้ไหม ก่อนที่ทรัมป์จะมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐก่อนที่จะมีการประกาศเรื่องของมาตรการภาษีและการค้าที่ดุดันเข้มข้นแล้วนำมาสู่เรื่องของสงครามการเจรจานั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น the good old day ซื้อวันไหนก็ขึ้นของทองคำถูกไหมครับดังนั้นเรื่องนี้ก็ต้องฝากท่านผู้ชมให้ระมัดระวังกันนิดหนึ่งสำหรับการลงทุนมีความเสี่ยงเท่านั้นฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุนแบบไหนอย่างไรกันนะครับนั้นถามไปแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมเรื่องของอันนี้ด้วยนะฮะเน็ตล่มเน็ตบ้านล่มเน็ตมือถือสะดุดหยุดลงล่มบ่อยๆล่มมากๆอะไรเนี่ยนะฮะมีผลหรือไม่มีผลต่อการย้ายค่ายนะครับถ้ามีผลพิมพ์มีผลนะฮะถ้าไม่มีผลพิมพ์ไม่มีผลแล้วส่งมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับดูกันเลยครับดอยเยอะครับส่วนมากดอยแท่งไทยนะ <laughs> แสดงว่าไม่ได้ซื้อดอยดอลลาร์นะฮะต่อมาครับดอยค้างครับห้าสองสามเจ็ดเจ็ดเลยนะฮะโอ้โห ดอยสูงดอยสูงนะฮะเรียกว่าเรียกอะไรฮะเชิงดอยหรือ ดอยสูงสุดก็เดี๋ยวก็ว่ากันต่อไปนะครับแต่ขนาดแท่งไทยนะครับค่าบาทยังแข็งอยู่ใช่ฮะยังกดไม่ลงนะครับตอนนี้คุณขวัญบอกสามสามสองศูนย์นะฮะต่อมาครับคุณแสนเสน่ห์บอกเป็นหนึ่งสาเหตุค่ะซึ่งไม่เจอเหตุการณ์ปกติก็ไม่เสถียรบ่อยนะครับต่อมาครับคาดว่ายังไงก็ไปต่อเช้านี้สามสามหนึ่งแปดเลยนะครับเจ็ดโมงครึ่งเมืองโอ้ไฮเซนบอกโอ้เมืองนี้สวยนะฮะเจ็ดโมงครึ่งเวลากำลังเช้าๆฟังต่อได้เลยนะครับย้ายมาแต่โดนเรื่องนี้นะฮะไม่ย้ายไม่ย้าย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 เป็นย้ายย้ายโอ้โหอะไรจะย้ายเยอะขนาดนี้นะครับสำหรับเรื่องของนะเรื่องเน็ตหลุดอ่ะเดี๋ยวว่ากันต่อไปนะครับจะหลุดหรือไม่หลุดกันต่อนะฮะทีนี้พอช่วงนี้เราพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนก็เห็นทีจะต้องไป สัญญาณของการลงทุนอีกสินทรัพย์หนึ่งซึ่งปรากฏว่าตีคู่กันมากับเรื่องของทองคำใช้ได้แต่ว่าท่านผู้ชมจะเล่นหรือไม่เล่นยังไม่ทราบกันนะครับคำถามนะฮะสัปดาห์หน้าท่านผู้ชมคิดว่าราคาทองคำในแง่ดอลลาร์หรือราคาทองคำโลก ทำ new high ทำหรือไม่ทำส่งถ้าคิดว่าทำพิมพ์ทำถ้าคิดว่าไม่ทำพิมพ์ไม่ทำนะฮะคำถามใหม่แล้วนะฮะสัปดาห์หน้าจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของพฤษภาคมท่านผู้ชมคิดว่าทองคำในตลาดโลกในแง่ ยู เอส ดอลลาร์ทำหรือไม่ทำ new high สัปดาห์หน้าวันไหนก็ได้นะครับถ้าทำพิมพ์ทำถ้าไม่ทำพิมพ์ไม่ทำนะครับ